เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ AI ใน Photoshop มือถือครับผม ใครยังไม่มี Photoshop ก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า เอ๊ะ มันก็คงไม่ได้ฟรีครับผมสำหรับการทำตัวนี้ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชัน Photoshop ในมือถือของเราขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีการทำรูปแบบแรกเลยก็คือ จากข้อความเป็นรูปภาพครับผมตรงนี้ครับสามารถทำได้เยอะมากๆเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันทำได้เยอะแค่ไหนแต่ว่าทำได้ตลอดเลยครับ เมื่อเราแตะเข้ามาครับผมเราก็แค่ใส่ข้อความนะ อย่างเช่น เราเลือกแบบง่ายที่สุดอ่าผมใส่คำว่าผู้หญิงไทยแล้วกันนะครับ ผู้หญิงไทย เอาใส่ชุดไทยด้วยแล้วกัน ใส่ชุดไทย อ้าว จากนั้นเราก็มาคลิกที่คำว่าสร้างได้เลยครับ สร้างตรงนี้เนาะ แตะโชว์เข้าไปครับผม เขาจะทำการ generate หรือว่าทำการประมวลผลแล้วก็สร้างภาพให้เราขึ้นมาครับ โดยการใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ซึ่งแต่ละครั้งเขาจะขึ้นมาให้เรา สี่ รูปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้แหละ เราสามารถที่จะเลือกใช้รูปไหนก็ได้ หรือจะสร้างเพิ่มก็ได้ครับผมโดยการใช้คำคำเดียวกัน นี่ฮะ ดูสิผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยแบบนี้ครับผมโอ้ยรูปนี้ดูน่ากลัวนิดนึงนะครับ ถ้าเราอยากจะทำอีกเราก็มาแตะที่ refresh ตรงนี้เลยครับผม เลือก refresh ตรงนี้ หรือจะเลือกในการใส่รายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะ แต่หากว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะผู้หญิงไทยใส่ชุดไทยเนี่ย มันยังน้อยไปเราอาจจะเพิ่มคำว่า ในวัดนะฮะ ในวัดแบบนี้ก็ได้ครับผมก็สามารถที่จะใส่ prompt ต่างๆ คือคำพวกนี้มันเป็นคำว่า prompt เนาะเราใช้คำว่า prompt นะครับเนาะอาจจะใช้ผู้หญิงไทย หนึ่ง คน สอง คน สาม คนก็สามารถใส่รายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะเมื่อเราเลือกคำว่าในวัดเสร็จแล้วนะครับ เราคลิกคำว่าสร้างครับผมจริงๆ มันจะมีอะไรที่เยอะแยะมากมายหลากหลายจริง ๆ เลยนะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยๆ เริ่มจาก step ง่ายๆ แบบนี้ไปเลยครับไอเห็นไหมผู้หญิงไทยในใส่ชุดไทยอยู่ในวัดครับผม รูปไหนที่เราต้องการใช้ก็สามารถมาคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับผมแตะดาวน์โหลดตรงนี้ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก่อนที่จะทำการดาวน์โหลดนะครับในการใช้ AI generate รูปภาพต่างๆ ขึ้นมาสิ่งที่มักจะมีปัญหามากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของนิ้วครับ มักจะมีนิ้วเกินนิ้วขาดนิ้วแบบอะไรเยอะแยะขึ้นมานิ้วผิดนิ้วเพี้ยนแบบนี้นะครับ ให้สังเกตให้ดีว่าแต่ละรูปที่จะนำไปใช้นะครับ นิ้วเขาโอเคไหมแต่อย่างตรงนี้โอเค มีข้างละ ห้า นิ้วเรียบร้อยบางทีขึ้นมาข้างหนึ่งเจ็ดแปด นิ้วอันนี้ก็ไม่โอเคครับ หลังจากเราเรียบร้อยนะฮะเราก็ทำการบันทึกภาพในแกลเลอรี่แล้วก็พร้อมที่จะนำภาพนี้ไปใช้งานได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามฮะเดี๋ยวเราจะนำเทคนิคการใช้งานในเรื่องอื่นๆมาฝากกันอีกครั้งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ